อยู่กันในเกม Crossfire Legends กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะเอาปืน AK-47 อสูรกายไปเล่นกันดีกว่าก็คือได้มาถาวรแล้วฮะกระบอกนี้จัดว่าสวยนะผมชอบเนี่ยกระบอกนี้คือแบบมันสวยมากๆอ่ะนะนี่ประมาณนี้เลยฮะดีไซน์ของมันมีเป็นออร่าด้วยผมชอบเป็นออร่าไง แล้วก็ damage ก็35ก็เดิมๆ basic ของปืน AK ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนนะก็ไปยิงคนกันดีกว่า มาเริ่มเกมได้ฮะตอนนี้ เราจะมาจุด B แล้วกัน มันต้องมีคนในจุด B นะนั่นไงมาจริงด้วยอุ้ยมาก่อนมาไวมากนี่ไงนิ่งไปเลย แล้วก็รอฮะดักรอดักรอ มันต้องมาตรงนี้อีกสักหนึ่งคนนั่นแหละเพื่อนไอ้เพื่อนมาเสริมหน่อยเพื่อน มาเสริมเราหน่อยนั่นแหละดีมาก มีปะมีปะ ระเบิดไปก่อน <laughs> ระเบิดนำไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้อยู่นะเพื่อนเราแบบเป็นตัวล่อให้ไงดีเลยเพื่อนดีเลย ระเบิดไปฮะระเบิดแสง โดนเพื่อนตัวเองไม่ได้ระเบิดแสงผมเนี่ย <laughs> คงจะโดนเพื่อนตัวเองไงเบอร์2เนี่ย มีไหมอะเบอร์2ผมว่ามีว่ะตรงนี้มีฮะ นี่ไงนี่ไงอู้30อู้แรงแรงแบบโคตรแรงแรงกว่าปืน M4 อีก <laughs> ปืน M4 นี่มันเล่นกระจอกมาก damage ไกลๆก็แบบโคตรเบาอ่ะเอ้าเรียบร้อย เกมจบไวมากเลยฮะแมตช์นี้ในเกมแรก ในรอบแรก มารอบนี้กันดีกว่าว่าจะ ฝ่ายนั้นคือจะแก้เกมได้หรือเปล่านะฝ่ายนั้น ผมต้องดักว่ะดักผมแน่ๆเลย อ้าวไม่มีคนเหรอ เอ้ยมันต้องมีอยู่ใน site บ้างเลยนะพวกเนี้ยมันต้องดักเว้ยมันเล่นดักแน่ๆ ฝั่งนู้นน่ะ เอ้า sniper อุ้ยมาแล้วฮะ ผมเกือบตายมัน AK เหมือนกัน โอ้โหแม่งแรงแม่งแรง แรงจริงแรงจังว่ะนั่นบนมีปะเนี่ย เหมือนจะเพื่อนเรายิงอยู่โอเคเพื่อนเราได้อยู่นะเพื่อนเราโหดมากอะทีมเนี้ย เล่นโคตรดีเลย มา มันต้องบุกเข้ามาแบบไวๆนะไอ้พวกนั้น เราจะคอยแบบคอยตั้งรับ มาปะไม่มานะ ทีเมื่อกี้คือมาทีนี้คือไม่มาฮะ ระเบิดไปโอ้ยตูตายเพื่อนเราตาย snipe เหรอ นี่ไงตายไปดิ เหมือนจะไม่ใช่ snipe นะ snipe อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โหระเบิดควันใครเนี่ย ควันบังเต็มเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน อีกสองคนนะเพื่อนระวังนะระวังมัน sniper นะ snipe ไม่ได้อ่ะ เอ้าเพื่อนระวังวาง B เหรอโอเคระเบิดควันปิดให้ เฮ้ยเอ้าเจอละ ตายโอ้ลั่นหัวแบบหนอๆไปดิไอ้น้องอีกหนึ่งคนมีฮะมีอยู่หลังประตูเนี่ย ยิงแบงไว้ก่อนเผื่อโดน ไม่มาเหรอวะ ไม่อยู่ตรงเนี้ยตรงข้างประตูเนี่ย เอ้ามันอ้อมปะเอ้าเรียบร้อยโดนยิงตายไปแล้ว <laughs> โดนปืน M4 เหรอวะยิงทะลุนะ โอ้โห ไปเพื่อนไป มีมาทางน้ำปะเนี่ยมันชอบมีคนมาทางน้ำนะเป็นบางทีเป็นบางตา ระเบิดไป แล้วก็ระเบิดแล้วก็หลบแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวมันสวนมา เฮ้ยไหวปะเพื่อนด้านล่าง ไอคนนั้น คงไหวแล้วเพราะว่าเพื่อนเราโหดอะ ยิงดักมาเลย เพื่อมันมาเข้ามา ใครปาระเบิดควันอีกวะเนี่ย ฝั่งเราว่าฝั่งมันวะเนี่ยระเบิดควันอันนี้ ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยระเบิดแสงเราเตรียมไว้ก่อน ปาใส่แม่งเลยระเบิดแสงนะฮะ บ้าบเขาให้โดนตัวเองด้วย มันมีฮะ site B เนี่ยมีผมปุ๊บเจอเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง snipe ปะเนี่ย snipe วันนี้นี่ snipe ด้วยลั่นหัวไปฮะ แล้วไอ้พวกนั้นน่ะ โอ้โห โอ้โหนี่สามตัวแล้วหันมาปุ๊บสามตัวแล้ว อะไรกันนี่ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้โหแม่งเมื่อกี้หันมาสามตัวเลย อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยวัดเดอะเลยฮะ โอ้ย โอ้ดีที่มันไม่ยิงผมอ่ะเมื่อกี้คือแบบมันน่าจะยิงไม่ถูกป่ะวะผมว่าใช่แหละมันยิงไม่ถูกอะ มาปะ โอ้ยเพื่อนเรายิงเหรอหรือเปล่า ทำไมเสียงมันกระบอกกระแป่งอะไรปืน นายใช้ปืนอะไรยิงเนี่ย ยิงดักไว้ก่อนโอเคไม่มาว่ะมันหลบมันแคมป์ โอ้มันเล่นแคมป์อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าขึ้นดีกว่าวะ มันน่าจะไม่ work อยู่กับเพื่อนเราแต่ต้องอ้อม เราต้องเล่นทีมกันนะตรงนี้ แม่งอันตรายเฮ้ยใครออกเกมไหมเฮ้ยฝั่งนั้นออกเกมแล้วใหม่นั่นนาย แต่เข้าใจแหละทีมแม่งเล่นไม่ค่อยดีเลยฝั่งนั้น เนี่ยดูทีมเราดีแบบเก็บรัวๆแล้วฮะ รอ ดักล้อแล้วกันผมไปชอบแคมป์ไงผมไปสายแคมป์อยู่แล้ว สายดักล้อฮะระเบิดแสงปาเล่นๆไปเลย แล้วอีกคนนึงไปไหนวะเนี่ยเอ้าโอเคเรียบร้อยฮะ มาใน map นี้ดีกว่าแบบนี้คือผมชอบมากเลยเล่นมันเล่นง่ายดี map นี้คือถ้าเกิดเล่นลูกซองนะบอกเลยว่า easy game นะถ้าเกิดเจอคนเล่นทีมแล้วเล่นเป็นนะ มันต้องแบบมีทีมดีๆด้วยไง ผมบุก A เลยมา A แล้วแบบรวดเร็วฉับไวนะ มีปะด้านบนเหมือนจะมีนะด้านบนอะมีแน่ๆเลยผมว่า ไม่มีว่ะ เอาเพื่อนเราโดนเก็บไปแล้ว ไหวปะเนี่ยทีมเนี้ย เฮ้ยเอาตายโอเคได้อยู่นะเพื่อนเราโอ้โหย เพื่อนเราไม่โหดอ่ะ อีก3คนอีก3คน3 3ไปวางเลยไอคนเนี้ยไปวางเลยระเบิดอ่ะเราคุ้มกันให้ เราไปสาย cover ให้เพื่อนอยู่แล้วไปสาย support อยู่แล้วเราอ่ะ เล่นตำแหน่ง support <laughs> เฮ้ยมันฆ่าเพื่อนเราตายไปแล้วว่ะจุด B อ่ะไอจุด B คือผมว่ามันบุกยากนะแบบนี้คือมันบุกยากมากเลยจุด B จุด A คือมันบุกง่ายกว่านะผมว่า เพราะว่ามุมมันเล่นง่ายอ่ะจุดเนี้ย นี่ไงโอ้ยเกือบตาย โอ้โหแล้วเหลือ2เพื่อน มาคบกันหน่อยสิตรงนี้มันต้องมาทางนี้หรือว่าตรงนี้ ทั้งสองทางนี่แหละตรงเนี้ย รอเวลาหมดฮะ มันต้องมากู้ระเบิดดิ รอมากู้ระเบิด เฮ้ยเอาเสียงเพื่อนเรานี่หว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยเพื่อน <laughs> มาฟันกันเล่นเหรอฟันเล่นกันแล้วกันอ่ะ ผมว่าฝั่งนั้นมันยืนนิ่งว่ะจริงๆนะ AFK แน่นอนเลยสภาพนี้ โอเค รอไปเลยอุ้ยเฮ้ยทีมแล้วนี่ตัวละครเติมทั้ง3คนเลยเนี่ย ตัวละครเทพทูทั้ง3คนเลยป่ะ โอเคมีคนมาละ ด้านบนนี้เหมือนจะมีนะเอ้ยตรงนี้ไงอุ้ยเอ้ามันยืนนิ่งอะไรเนี่ย มันยิงเขาแล้วก็ยืนนิ่งคืออะไรวะเนี่ย ระเบิดดักไว้ก่อนเลย ไม่มี ด้านล่างเนี่ยมี ปึ๊บโดดลงก็ยิงเข้าไปตายนิ่งเลย เหมือนจะ โอเคเพื่อนเรา อ่ะมาดักรอแล้วกันตรงเนี้ย มุมนี้ก็อันตรายนะแต่ว่ามีเพื่อนเราอยู่ได้อยู่มั้งตรงนี้ นี่ไงอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาดิมาดิมาดิ มาที่ไหนมาที่ไหนนี่ไงล่ะตายโอ้โหปืนนี้ยิงดีว่ะยิงดีมากเลย AK กระบอกนี้ โอเคแล้วก็เอาระเบิดควันมากบไว้ก่อนแล้วกัน อีกหนึ่งคน ตัวฟรีไม่ได้อีกหนึ่งคนเนี่ย น่าจะฟรีมั้งสภาพนี้อีกคนหนึ่งมันต้องฟรีฮะ แต่ก็อาจจะ เล่นก็ได้มั้ง รอดูรอดูรอดู เฮ้ยอีกคนหนึ่งมันจะ AFK จริงเหรอ โอเค <laughs> แล้วคนนี้ก็เพิ่งจะวางนะโอ้อยู่ตั้งนานไม่วาง อ่ะเราดักรอเพื่อนดักรอมาเลย ผมว่ามัน AFK สภาพนี้ถ้าเกิดไม่ AFK มันมานานแล้ว นั่นไงอ๋อมันเดินมาด้วยว่ะ <laughs> มันเดินอ้อมเหรอ อ้อมไปทางนู้นโดนเพื่อนเราเก็บไปเลย ทิ้งไประเบิดเราไม่เอาแล้วกัน โอเคนายเก็บมา แล้วก็ตามมาเลย ไป A ดีกว่า A ง่ายกว่าไป B ก็โดนเขาดักยิงตายดิ มันดักง่ายไว้ถ้าเกิดไปฝั่งคันนั้นน่ะ เหมือนจะมานะเนี่ยจุด A เนี่ย ด้านบน นี่ไงมาจริงด้วยเรารู้นะ เอาเพื่อนเราตาย ดักไว้ก่อนระเบิดอะ แต่ต้องไปอ้อมเก็บหลังมันดีกว่า มันจะดักปะ ฮึบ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 ไม่มี แล้วก็เหมือนจะทางนี้หรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนนี่หว่า เอ้า โอ้เพื่อนเราเก็บหมดแล้วฮะแม่งโหดจริงๆฮะเพื่อนเราทีมนี้แบบเล่นดีมากเลย เยี่ยมเลยทีมนี้ ไปเหมือนเดิมมาจุด A เหมือนเดิมผมชอบจุด A แบบนี้ มันเล่นง่าย ไปเลย เราไปสายล้วงหลังเองแล้วกันนะเพราะว่ามันชอบเล่นจุด B กันในพวกเนี้ย ไปด้านบนฮะ เหมือนจะมีป่ะไม่มีป่ะ โอเคทางนี้นะชึบมีเปล่าอุ้ยมี มันดักอยู่เลยเรารู้นะนายโอ้โหทำไมผมรู้วะเนี่ยรู้ได้ไงไม่รู้ <laughs> นะรู้เฉยเลยว่ะ เพื่อนมันตายตรงไหนตรงกลางเหรอ ว่าตรงกลางนี่อันตรายนะถ้าเกิดมี snipe อะ ไม่กล้าเสี่ยงว่าตรงกลางมึงกลัว snipe <laughs> กลัว snipe เว้ย ไม่มาว่ะเพื่อนเรามึงเดินตรงนี้ หลอนเสียงเพื่อน มาซิมาซิมันดัก C4 แน่ๆสภาพนี้มันดักแน่ๆมันดัก C4 ฮะเราต้องอ้อมไปเก็บมันด้านหลัง โอเคให้เพื่อนล่อไป เดี๋ยวเราล้วงหลังให้เองแล้วกัน มีป่ะตรงนี้ เอาเรียบร้อยโอ้โหไปอยู่ตรงเพื่อนเรานี่หว่าเพื่อนเราเก็บได้อยู่นะปืน M4 อันนี้ โอเคก็ได้อยู่เพื่อนโอ้ทีมเราแม่งเล่นดีมากเราแบบสายล้วงไงแบบต้องดูตำแหน่งก่อนว่ามันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า บางทีมมันก็อยู่นะ ไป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  มีใครเข้าเกมมาฝั่งนั้นเข้าเกมมาหนึ่งคนเหรอตึงวะเนี่ย เล่นตึงไหมอ่ะไอคนนั้นที่เข้ามา มาดักตรงนี้เลยเอาเพื่อนโดนเก็บไปแล้ว อ้าวมีคนในตรงนี้ลั่นแบบหนอๆไปเลยน้อง ไปต่อไปกันต่อเลยด้านล่างมีว่าไม่มีเคลียร์จุด B แล้วเนี่ยมันชอบไปจุด B กันแล้วก็ไปตายกันด้วย <laughs> เฮ้ยมาจุด A ดีกว่าเล่นง่ายกว่าเยอะจุด B มันเล่นยาก มันต้องดักตรงมุมตรงจุด B อ่ะมันมีการดักได้นะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวไปล้วงก่อน เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนจะได้อยู่ M4 คนนั้นน่ะเอ้าโดนเก็บไปแล้วมั้งน่ะ เรียบร้อยฮะ <laughs> จบเกม โอเคก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย